การพักผ่อน มันคือกิจกรรมที่จะเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน บางคนอาจจะเที่ยวกับเพื่อน อยู่กับครอบครัว นอนทั้งวัน หรือว่าเล่นเกมทั้งคืน แต่สุดท้ายเป้าหมายในการพักผ่อน ก็ต้องการสิ่งเดียวที่เหมือนกันนั่นก็คือ การชาร์จไฟ แต่สำหรับทริปนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับการพักผ่อนอีกรูปแบบหนึ่ง ที่เมื่อดูเผินๆ มันก็เหมือนกับไม่ค่อยได้พักสักเท่าไหร่อะนะ แต่ว่ามันก็เต็มไปด้วยประสบการณ์ และความทรงจำดีๆ กับทริปที่มีชื่อว่า เอาชีวิตรอดในชลบุรี 3 วัน 2 คืน
ก็ถือว่าดีและลุย
ไหน ไหน เออ เห็นแล้ว ตัวเดียว
ยาแกงยาวนะ
ตอนที่ 1 Chonburi Mountain Camp
ไม่ต้อง
ทำไม
เอาไปเก็บเดี๋ยวนี้
ก็อย่าเอาไปเล่นนะ
ไม่เอา คุกฝุ่นตั้งเยอะ
เช้าของวันที่ 20 มันเป็นเช้าที่สดใสมาก เพราะว่าพวกผมนั้นมี plan ที่จะไปเที่ยวกันหลังจากที่ไม่ได้เที่ยวมานาน แต่ยังไงการตื่นเช้าเนี่ยมันก็ไม่ชินสักที ก็อย่างว่าแหละ ผมน่ะมันคนกลางคืน อย่ามัวแต่บ่นอยู่เลย สตาร์ทรถแล้วไปกันเลยดีกว่า สถานที่ที่เรากำลังจะไปเนี่ย มันมีชื่อว่า Chonburi Mountain Camp มันเป็นลานกางเต็นท์เอกชน ที่เขาบอกว่ามีทุกอย่างครบครันมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆ แถมยังได้วิวภูเขาล้อมรอบ รวมถึงแม่น้ำใหญ่ๆ บรรยากาศมันได้มาก ขับเรือก็ฟรี แต่เจ็ตสกีเสีย100 <laughs> แต่เอาเป็นว่าสถานที่เนี้ยเขาเคลมมาว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยต้องลองเลยแหละ เพราะมันเป็นการฝึกที่ดีมากๆ เราก็เลยเลือกสถานที่เนี้ยเป็นที่กางเต็นท์ที่แรก ไม่รู้จะเป็นยังไงอะนะ
นี่ยังแจม
ใกล้ภูเขามาก
ยังสวยดูดิ
ชลบุรี ไม่รู้ GPS มาหลงมาได้ไหม
เออ พามาถูกหรือเปล่า
เนี่ยครับ ชลบุรีเมลเทน ดูป้าย
อะไรบูบูบู
อ๋อ กว้างอยู่ดู ที่จอดรถ โอ้
แล้วเราต้องไปติดต่อตรงไหนอะ
ไม่รู้เลย ความจริงแล้วทางที่เรามากันเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับ ปัก GPS คำว่า Chonburi Mountain Camp มันก็มาถึงที่นี่เลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงแล้ว Chonburi Mountain Camp ถูกที่หรือเปล่าไม่รู้
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ว่ามันก็ชื่อเดียวกันอ่ะ
ลองไปถามก่อน
ไปถามดูก่อนไปโอเคสรุปเราต้องขี่รถเข้าไปอีกเว้ยตรงไม้ไผ่อ๋อตรงนู้นนั่นไงเห็นไหมไม้ไผ่
นี
นี่เห็นไหมเห็นไหม่ โอ้โหมองทะลุ
แคมป์ทะลุอยู่ตรงนี้
เข้าไปถึงข้างในเลย
เออเอาเร็วๆไม่ปวดขี้
ไปตื่นเต้นอ่ะ ปวดขี้ นี่คือ จุด
ไหม
อ๋อที่ให้เรากางเต็นท์นะครับ
เออนี่เขาเห็นไหมเขากางแบบนี้แต่ของเราไม่มีกางแบบเขาไง
มันก็มีหลายเต็นท์อยู่ เอาเรายังไม่ซื้อเราค่อยเป็นค่อยไปเรายืมเขาไหมล่ะ
ไม่เราต้องไปไม่เราต้องไปถามตรงไหนอะ
นี่ไม่มีก็มีแต่ว่าเขามี tarp หน้า tarp บังข้างหน้า
ไม่เขากางให้เลยเหรอไม่ต้องไปถามไม่เขาเราไปต้องไปถามเขาก่อนหรือเปล่า
เขากางให้อะไรเรากางเอง เออ
สวัสดี
โทษครับพี่ ไปเช็คอินได้ที่ไหนครับ จองไว้อะเราติดต่อได้ตรงไหน ครับผมจองมาครับชื่อแจ็คครับ
อยู่ตรงไหนดี
อ๋อเลือกได้เลยเหรอครับ
อยู่คือเต็นท์มันไม่เยอะวันเนี้ย
อ๋อ
เต็นท์น้อยๆก็ไปอยู่ใกล้ๆกันก็ตรงอยู่ตรงนี้
มันตรงไหน
ไม่ได้ไกลมากเนี่ยเราเนี่ยน่าจะ
เห็นไหมเขามีที่ลากล้อที่เราบอกให้ไปกิน
เออ ไม่อันนี้เป็นของลานไม่เหรอที่ลากอ่ะใช่ไหมครับ ที่ลากนี้ของลานหรือเปล่า
อะไรนะ
มีรถใช้ได้ของลานเออจะมากางนี้ตรงต้นไม้ดีกว่าดีไหมเพราะเต็นท์เรามันเล็กๆไงเอออีกอย่างคนนั้นเขาก็กางเห็นไหมมันจะติดกันเกิน
อ้าวเหรอ
ตรงนี้เนาะแผนกขนของไป
แจ๊คของเขาก็มีของเขา ของเขาก็อยู่ส่วนของเขา
เออ
เขาไม่มาขโมยของเราหรอก
อันนี้ไม่เกี่ยวด้วยว่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ขวด
เขาก็คงจะแบบว่าแทนที่มึงจะเอาแบบเป็นอัตโนมัติมาอะไรเงี้ยอ๋อไม่
ก็บอกแล้วให้ซื้อตัวเองไม่เอาเอง
เอา
ได้เปล่า
ได้
เอาไป เอายังไง เลี้ยวเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวมันจะชนหินแล้วน่ะ เออ เอาลื่นลื่นอีก ไม่ช่วยนะลื่นนี่
อุ้ยขึ้นเนินก็หนักอยู่เด้อ <laughs> หนักอยู่นะ
ไหวเปล่า
ยัง
โอ้ดูท่าทำท่าให้มันสวยๆหน่อย
มันหนัก รอยมันหนักมันขึ้นนี่มา เราต้องลงไปหรือเปล่า
นี่ตรงนี้ตรงนี้ลงไปโอ้โหมุมตรงนี้อย่างสวยเลยอะ ทางเดินเนี่ย
ทางเดิน ไม่ใช่เรา ที่เราตรงที่เรามามันลงได้ไหม
ลงได้
แล้วก็มันทันไหลอ่ะ
ระวังโดนเสานะ
ช่วยดี
แค่นี้ต้องช่วย
จับ
ก็จับอยู่นี่ไง
ไป
ตรงนี้ เราจะกางตรงนี้หันหน้าไปทางนู้นไหมหันหน้าไปทางนู้น
หันไปไหน
ไปดูคนก่อสร้างไงหันหน้าไปดูคนก่อสร้าง หมายถึงเต็นท์เราอ่ะ
ได้
จะหันหน้าไปดูคนก่อสร้างหรือหันไปดงวิว
ตรงนี้
กฎระเบียบการเข้าพัก ห้ามทิ้งขยะไว้หน้าเต็นท์ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาห้ามก่อกองไฟบนสนามหญ้าเตาปิกนิกสามารถใช้ได้ ห้ามจุดพลุประทัด ห้ามสูบบุหรี่บริเวณลานไม่อนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีกำลังวัตต์สูงๆเช่นเตาไฟฟ้าหม้อหุงข้าวและกาน้ำร้อนในกรณีเปิดเพลงสามารถเปิดฟังได้ในเต็นท์ของตัวเอง และหลัง4 ทุ่มห้ามใช้เครื่องเสียงห้ามเสียงดังเป็นอันขาด งดเข้าออกสถานที่หลัง4 ทุ่มและห้ามนำพาคนนอกเข้ามาที่ลาน นี่ครับคือสภาพเต็นท์ กลางครั้งแรกของเรานะครับ
ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
เอ้ย ทำไมต้องครั้งสุดท้าย
ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
นี่ดู Fresh and Black ข้างในมืดทำอะไรก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหม
ใช่
นี่แต่อย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเขารู้
ไปเอามาพ่อมาเก็บ
ต้องแบบเก็บเสียงเอา
เร็วๆเดี๋ยวพ่อมาเอาของ
โอ้ย ไอ้กล้องมันอ่อนยบยาบอย่างงี้วะ
ไม่ กล้องสู้ชีวิต
รองเท้าหรือของเอาไว้ตรงช่องนี้ได้นะ
ตรงช่องไหน
เนี่ย
อ๋อตรงเนี้ยเหรอ
ของที่เราที่มันเปียกได้อะ
อ๋อเอออันนี้ไงอันนี้มันเก็บได้
ใช่เหรอเดี๋ยวมันน้ำซึมเข้าไปนะ เนี่ยไอ้พวกเนี่ยถุงเถิงค้อนเคินอะไรพวกนี้ ที่เป่าลมอะไรพวกเนี้ยเปียกก็ไม่พังหลังจากที่กางเต็นท์เสร็จเนี่ยผมก็ต้องพาหวานเนี่ยไปทำฟันที่แหลมฉบังไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไปทำฟันถึงแหลมฉบังเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะหวานอยู่ชลบุรีก็เลยเคยมาทำกับหมอฟันที่นี่แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายหมอไปอยู่กรุงเทพก็เลยต้องกลับมาทำกันเดือนละครั้งแต่ว่ามันก็ ใกล้เสร็จแล้วหมอบอกใกล้เสร็จบอกใกล้เสร็จงี้มา2 เดือนแล้ว <laughs> ไม่เสร็จสักทีก็เดี๋ยวไปทำฟันเสร็จซื้อของที่แมคโครแล้วก็จะแวะกลับมากินข้าวกันนะครับ โอเคทุกคนวันนี้นะครับเราก็ทำภารกิจ พาหวานไปทำฟันเสร็จแล้วต่อไปนี้นะครับวันนี้พรุ่งนี้ แล้วก็มะรืนมันก็คือเราจะเที่ยวอย่างเดียวนะครับผมมีแผนนะครับที่จะไปนอน2ที่นะครับก็คือนอนที่นี่นะครับแล้วก็คืนต่อไปจะไปนอนที่ ริมทะเลชื่อว่าหาดกินนารีก็ไม่รู้ว่า หาดกินนารีเป็นยังไงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีรีวิวเต็มๆให้ดู ก็อาจจะแบ่งคลิปเป็น2คลิปนะตามนั้นของยังไม่หมดนะเนี่ยเห็นไหม
ของเยอะ เอาเร็วๆเผื่อได้ไปอาบน้ำก่อน
ตกน้ำ
แค่นี้ก็พอ
อยากเป่าอายคนเป่าในเต็นท์ ลำบากต้องก้มเป่าหลังค่อมหลังคดหลังแข็ง ท่าแบบนี้คนอื่นบอกขี้ท่าแบบนี้มันได้อ่ะ สำหรับคนที่อยากจะมาเข้าพักที่ลานกางเต็นท์เอกชนแห่งนี้ มีค่าบริการท่านละ 250 บาท ต่อคนและก็ต่อคืน ต้องเช็คอินในเวลา 11 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา เช็คเอาท์ตอน 11 นาฬิกา เด็กที่อายุต่ำกว่า 8 ปีไม่เสียค่าใช้จ่าย เด็กที่อายุ 8 ถึง 15 ปี เสียคนละ 100 บาท ห้องน้ำสะอาดแยกหญิงชาย มีเครื่องทำน้ำอุ่น และมีไดร์เป่าผมให้ด้วย หากจะใช้แอร์เคลื่อนที่เสียเพิ่มอีก 200 บาท ต่อเครื่องและต่อวัน และจะต้องไม่เกิน 9,000 BTU โดยลูกค้าจะต้องแจ้งตอนลงทะเบียนก่อนใช้บริการ จำกัดแค่ลานละ 7 เครื่องต่อวันเท่านั้น มีจุดล้างจานให้ 3 จุด ตรงห้องน้ำ 2 จุด และก็ข้างลานอีก 1 จุด มีจุดพ่วงปลั๊กไฟให้บริการทุกลานที่สามารถกางเต็นท์ได้ มีสัญญาณมือถือและ Wi-Fi ให้ใช้ฟรี มีรถเข็นให้บริการไม่ต้องนำมาเอง มีร้านอาหารเปิด 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง มีบริการหมูกระทะชุดละ 350 บาท พายเรือแคนูฟรี แต่เจ็ตสกีไม่ฟรีนะครับ และลูกค้าทุกคนจะต้องดูแลสิ่งของมีค่าเอง ถ้าเกิดสูญหายทางแคมป์จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นี่นะครับทุกคนนี่คือห้องน้ำสะอาดมาก นี่คือจุดล้างจานจุดล้างผักล้างของกินนะครับ สะอาดไหม ห้องน้ำหญิงเป็นไง
ค่ะ
สะอาดมาก
ยังไม่มีใครใช้งาน
นี่ สะอาดจริงทุกคน ห้องน้ำหรู เหมือนห้องน้ำในโรงแรมเลยเอาจริงไหม เนี่ย เหมือนแบบรีสอร์ทหรูๆอะไรแบบเนี้ย ดูข้างใน ว้าว กว้างอยู่นะ ฝักบัว น้ำเย็นนะครับ เห็นเขาบอกมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เครื่องทำน้ำอุ่น อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ห้องหลังๆหรือเปล่า นี่ไง แต่ผมไม่ชอบอาบน้ำอุ่นนะทุกคน ขอเป็นน้ำเย็นดีกว่า ถนัดน้ำเย็นมากกว่านะครับ จะดูผมอาบน้ำไหม ถ่ายให้ดูได้นะ อย่าเอาไปลง OnlyFans เนี่ย ไม่อยากดัง อันนี้เป็นชักโครก มีที่ฉีดก้น โอ้ แค่มีสิ่งนี้ผมก็ดีใจแล้วทุกคน เอ๊ะ ใช้กระดาษทิชชู่ที่ไรบาดตูดตลอดเลย อาบน้ำดีกว่า หามุมก่อน นี่เดี๋ยวถ่ายตอนอาบน้ำ นอนดิ อาบน้ำ เสร็จแล้วครับ
กำลังจะตั้งหม้อ กินสุกี้
ในมื้อนี้เรากินอาหารที่มันทำง่ายที่สุด นั่นก็คือสุกี้ มีอะไร
ไม่ต้องเอา
ก็เอายัดเข้าไปในหม้อ
แก๊ส
พอสุก ก็กินกับน้ำจิ้มสุกี้
เพราะว่าลมพัดมาไฟมัน
ไม่มีอะไรยากเลย แต่คุณเชื่อปะ มันคือสุกี้ ที่อร่อยที่สุดในชีวิตอะ เพราะว่ามันได้กินกับคนที่เรารัก แล้วมันได้กินในสถานที่ที่ วิเศษสุดๆเลย ไฟนี่คือ จะรอดไหม ทุกคนครับ อัปเดตสถานการณ์ ตอนนี้หวานกำลังจัดข้างในอยู่ ข้างนอกคือเคลียร์ของหมดเลย เหลือนิดเดียว เพราะตอนนี้ลมแรงมาก แล้วเมื่อกี้มีฝนรินด้วย แล้วลุงที่เป็นน่าจะเป็นเจ้าของอ่ะ เขาก็มาถามว่าเราอ่ะ ไหวไหม <laughs> คือแกกลัวว่าเต็นท์น่ะจะเอาไม่อยู่เรื่องฝน
เออกลัวเต็นท์เอาไม่อยู่
ใช่ เรื่องฝน แต่ว่าผมเชื่อมั่นในเต็นท์ตัวเอง ก็เลยบอกว่าไหวนะครับ แกก็ดี แกก็เดินไล่ถามทุกเต็นท์เลยนะ เพราะแกกลัวฝนตกหนักไง
กลัวเอาไม่อยู่ก็จะได้
กลัวเอาไม่อยู่ใช่ โอเคครับทุกคนตอนนี้ฝนตกนะ ไม่รู้จะตกแรงหรือเปล่า แต่ผมมั่นใจในเต็นท์ของตัวเองมาก ก็ถ้าสมมติ
น่าจะตกแค่ลินลินอะ
มันแค่เลยไม่รู้ว่าของจริงจะมาไหม แต่ถ้าสมมติว่ามันตกแรงขึ้นมาจริงก็คงจะต้องทิ้งไว้แบบเนี้ย เก็บแต่ของมีค่า แล้วก็ไปนอนในรถนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์
เราปวดเยี่ยวอีกแล้ว
ดูครับ แม่ดูแลดี
อย่าพึ่ง
เร็วจะล้มมะเนี่ย
สะอาดยัง
ทรงตัวอยู่
สะอาดยัง
ไม่รู้ <laughs> กลัวเต็นท์เปื้อน โอ้โห สุดยอดเลย
ไม่ได้กลัวเต็นท์เปื้อนกลัวที่นอน
กลัว ที่นอนเปื้อนอ่ะ
ไหน
โอ้โห สุดยอด เอ้ย ล้ม มีความสุขเป้าเนี่ย พามาแบบเนี้ย
มีความสุขดี
ล่ะ
สนุกมาก
สนุกปะ
สนุก
เย้
เย็นสบาย ไม่ต้องเปิดพัดลม ลาก่อนนะครับทุกคนอย่า ลาเล่น
อะไร
<laughs> ก็จะนอนแล้วอ่ะง่วง
<laughs> ง่วงอ่ะ เปิดหน้าต่างเปล่า ทำไมอ่ะ
ก็เปิดแค่นี้แหละ เย็นดี ก็เย็นอยู่
โอเคทุกคนสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ ขอตัวนอนก่อน
เอาแล้วอันนี้ตัวเองไม่ปิดเหรอ ถ้าเกิดฝนมันตกลงมาล่ะ
ลืม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปพายเรือเล่น แล้วก็ดูบรรยากาศตอนเช้า ถ้าตื่นเช้านะ ไม่รู้จะตื่นเช้าหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าน่าจะตั้งนาฬิกาปลุก
สัก6 โมงเช้าอ่ะ
6 โมงเช้า
ดูว่า ภูเขามันจะมีหมอกหรือเปล่า
มีมันต้องมีดิ
ใช่อ่ะ แต่มันไม่สูงนะ ไม่รู้จะเห็นหมอกไหม อาจจะเห็นหมอกอ่ะ แต่ไม่ถึงขั้นทะเลหมอกหรอก เพราะว่าเราอยู่ ต่ำ โอเค ฝันดีครับทุกคน ฝันดี
ฝันดี บายบาย ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายเลย
บายบาย
มันดึกแล้ว
อะไรชิ
Morning ครับทุกคน เฮ้ย เมื่อคืนนี้แบบว่า นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแปลกที่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาจริงๆไหม คือเต็นท์ข้างๆเนี่ย เต็นท์ฝั่งซ้ายอ่ะ คุยกันเสียงดังมาก <laughs> เลย4 ทุ่มไปแล้วแต่ว่าเขาแบบคุยกันเสียงดังนิดนึงอ่ะ คือแบบหัวเราะเสียงดังตะโกนคุยกันอะไรเงี้ย กว่าเขาจะเงียบก็ประมาณตี 1อ่ะ ก็เลยนอนไม่ค่อยหลับ เช้านี้ก็บรรยากาศดีครับ สดใสมากๆ ตื่นมาก็แบบว่า มีเสียงธรรมชาติ เสียงนก เสียงลมอะไรแบบนี้ แล้วก็เสียงน้ำมันเป็นอะไรที่ สบายใจอ่ะ อยู่แล้วแบบ โอ้โห ไม่อยากกลับเลย เอาจริงปะ เราก็ทำการ เตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะออกไปสถานที่อื่น ก็ไปอาบน้ำ ล้างหน้า แปรงฟัน กินข้าว แล้วก็เก็บเต็นท์ แต่ก่อนที่เราจะออกไปเนี่ย เราก็เดินสำรวจพื้นที่รอบๆ เดินสำรวจให้ครบครับ ถ่ายวิดีโอให้ครบ เสร็จแล้วก็ ไปพายเรือเล่นก่อนกลับกัน
ต้องทำ
เอาอันนี้ไหม ลำใหญ่
เออ
เดี๋ยวจะเอาให้เลือก
เอาลำใหญ่ดีอันนั้นมันแหลก
อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
มันยาวไม่เอามันตื้นเอออันนี้มันลึก
เอาล่ะ อันนี้นะ
เออ
ถือกล้อง
พี่แจ้วดีๆนะเราไม่อยากตกน้ำนะเว้ย
อ่ะตัวเองขึ้นก่อนนะ
เราไม่อยากเปียก
ขึ้นก่อน เออ ไปขึ้น
มา
ไป ตัวเองไปอยู่มุมนู้น
แล้วตัวเองอ่ะ
ปวดขี้
อย่า ให้เรา
เดี๋ยวเราไปตดกลางแม่น้ำ เดี๋ยวด้วย
ห้ามเปียกนะ
ทางนี้
เพราะ
พร้อมยัง
เออ ดีๆนะพี่แจ๊คดีๆนะไม่อยากคว่ำนะ <laughs> อย่านะพี่เจ้าอุ้ยพี่เจ้าเรากลัว
<laughs> เอากล้องไปดิ <laughs>
<laughs>
มีถ้าสมมุติว่า
อุ้ยไม่เดี๋ยวมัน
นั่งดีๆ นั่งแบบนี้เนี่ย นั่งแบบเราเนี่ย
พี่เจ้าเรากลัวไม่เรากลัวตรงนี้อ่ะ
ทำไม
ไม่แบบมันยังไม่ได้ออกจากตรงยา เราใจหายพี่เจเราใจหายจริงๆนะเว้ย
อะไร
อย่า
อุ้ยน้ำมา ตูดเปียกแล้วตอนนี้
บอกแล้วว่ามันเปียก
เอา <laughs> ตัวเองเรือยกล้อว่ะ <laughs> ทำไมฝั่งนู้นมันสูงกว่าฝั่งนี้อ่ะ
ก็ตัวเอง น้ำหนักเยอะอะ ไม่ได้
<laughs>
เรากลัวจริงๆนะเนี่ย
กลัวอะไร
จะร้องไห้นะเนี่ย
อ่ะเอาถือกล้อง
ดีๆนะ
ถ่ายวิว หันหน้าไปฝั่งนู้นนะ
ฮะไม่เอาแบบนี้แหละดีแล้ว <laughs> ดีแล้วไป
ทำไมยืนนิ่งจังอ่ะ
<laughs> นั่งนิ่ง
อ๋อนั่งนิ่ง
เออ เหรอ
เป็นไงสวยไหม
สวยอยู่
ไปตรงนู้นไหมนู่น
พี่เจ๊ทำดีๆอ่ะเออไปก็ได้แต่อย่า
นู่นไปนู่นไหม เนินตรงนู้นนะ
ให้เรือมันคว่ำอ่ะ
อ่ะตัวเองพายดิเอาขาตั้งกล้องมา เออ
อุ้ย
อะไร
มันไม่ไปอ่ะ อย่า พี่เจ๊อย่าทำ อย่า มันไม่ไปอ่ะ
พายยังไงให้อยู่กับที่น่ะ เฮ้ยไปแล้ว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 
ไหน ไหนยังไม่รู้สึกว่ามันไปเดี๋ยวเราขึ้นก่อน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวคว่ำ
นี่
เอามาเนี่ยไว้พายมา
เดี๋ยว
ไว้พายมา
เอาไป
แล้วยื่นให้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ยื่นลายยาวมาแล้ว
เอาไป ตัวเองต้องให้เราขึ้นก่อน ตัวเองต้องให้เราขึ้นก่อน
ป้าเราหนักเราต้องขึ้นก่อนดิ
ใช่เหรอ
เออ
เอาดีๆนะเอาดีๆนะ พี่เจเบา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  ตัวเองต้องให้เราขึ้นก่อนจริงๆจริงๆตัวเองจะขึ้นยังไง ตัวเองขึ้นดีๆนะ
เอา
ไม่ถ้าเราขึ้นตัวเองจะไอ้นี่ไหม
ลองเออ
ไม่ตัวเองจะจมไหม <laughs>
ดู ยกล้อดู
ก็เราตัวเล็กตัวเองตัวใหญ่มันก็ต้องยกล้อดิ
เราจะเอาหัวยกขึ้น
ไม่ตัวตัวเองต้องเหยียบเหล็กด้วย ตัวตัวเองเหยียบเหล็กก่อนห่างมา อย่างนั้นแหละ อีเกือบไม่รอดแล้ว เอาขึ้นฝั่งไหนฝั่งนี้
นี่ไงที่เดิม
สนุกปะล่ะ
เป็นกับผีอะไรเหรอน่ากลัวก็น่ากลัวเรากลัวมันตกเรากลัวมันคว่ำ
ทำไม
แล้วก็ยกล้อดูยกล้อตัวเองอย่างเดียว
ทำไมเราว่าสนุกดีอะ ไปถ่ายตรงนู้นกันดีกว่า การพักผ่อน มันคือกิจกรรมที่จะเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน และตอนนี้เราสองคนก็รู้แล้วว่าการพักผ่อนที่เหมาะกับพวกเราเนี่ย มันเป็นยังไง นั่นก็คือ การหาประสบการณ์ใหม่ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทริปนี้มันสอนให้เราได้รู้วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ดีที่สุดมันทำให้เราคิดได้ว่าพอเรามาตั้งสติมันก็มีทางออกเสมอ และอีกอย่างหนึ่งธรรมชาติมันช่วยบำบัดเราได้จริงๆสายน้ำสายลมภูเขาวิวรอบๆพอได้มาอยู่ท่ามกลางพวกมันมันทำให้จิตใจของเรา สงบขึ้นได้จริงๆและมันจะดีขึ้นไปอีกถ้าเราได้อยู่กับคนที่เรารักคนที่เราอยากจะมาด้วยมากที่สุดและนี่แหละครับมันคือทริปการตั้งแคมป์ครั้งแรกของพวกเรา Chonburi Mountain Camp
ใจดีๆนะไม่อยากคว่ำนะ
<laughs> กลัวอะไร เอาถือกล้อง
วิ
ของไปหมดแล้วเนี่ย
ได้วะ
เป็นไง <laughs> ตบมือทำไมเนี่ยหนูนี่หมอนเรา
อย่าเนียนหรอเรา
เอาแล้วเมื่อกี้หนุนไปไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึก
แสดงว่านอนได้ไง ไหน มีความสุขเป้าเนี่ยพามาแบบเนี้ย
มีความสุขดี ลากันนะครับทุกคนอย่า ลาเล่น
ในทริปหน้าเราจะพากันไปนอนริมทะเลบอกเลยว่าเป็นทริปที่มันมากๆพวกเราจะรอดหรือเปล่ารอติดตามในคลิปหน้าได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ